สวัสดีครับนะครับผมก็คลิปนี้เป็น เป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะครับก็คือผมอยากจะมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับดราม่ามันก็ อาจจะไม่ได้เป็นดราม่าในวงกว้างนะครับแต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกไม่เขาเรียกไงรู้สึกไม่สบายใจนะครับคือก่อนหน้านี้ผมในคลิปชาวร็อคบอกไม้น้ำล่าสุดนะครับที่ผมปล่อยไปก็คือเป็นคลิป เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผมเจอตัววาล์วปรับละเอียดเสียนะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ ซี โอ ทู เนี่ยมันระเบิดลงตู้เนื่องจากตัววาล์วปรับละเอียดมันไม่สามารถที่จะกักตัวก๊าซ ซี โอ ทู ได้นะครับคือลงไปแบบลงเต็มๆเลยจนน้ำ ผมลองชิมน้ำจนน้ำเป็นเหมือนเฟื่อนๆเหมือน มีติดปลายซ่าคล้ายๆโซดาเลยนะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ปลา สิ่งมีชีวิตปลาหอยกุ้งทั้งหมดตายยกตู้นะครับแต่ทีเนี้ยมันก็พอผมปล่อยคลิปไปได้สักจริงๆเป็นเหตุการณ์มันเกิดมานานแล้วล่ะตอนนี้ตู้ก็กลับมาสภาพโอเคแล้วเกิดกับตู้ใบนี้นะครับ แต่ผมพอดีเพิ่งว่างตัดต่อคลิปนะครับทีนี้พอผมปล่อยคลิปลงไปนะครับมันก็ผมเพิ่งพอดีผมเพิ่งได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเขาก็จะไม่ค่อยโอเคนะครับหมายถึงว่ามันดูแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็จะ บอกว่าทำไม เนี่ยมัน ซี โอ ทู ระเบิดไม่รีบไม่รีบช่วยปลาล่ะทำไมมัวแต่ถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้ผมก็จะขอชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะครับ คือผมแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมชี้แจงไปทีละ step ละกันนะครับทีละประเด็นก็นั่นแหละสาเหตุที่ทำไมผมไม่ช่วยนะครับคือในคลิปนั้นที่ผมถ่ายลงไปมันจะมีสัญญาณเตือนครั้งที่หนึ่งสัญญาณเตือนครั้งที่สองนะครับสัญญาณเตือนก็คือตัววาล์วปรับละเอียดเนี่ยเวลาเราปรับ ปรับไว้สมมุติผมปรับไว้ตู้สามสิบหกผมจะปรับไว้ประมาณวิละสองฟองนะครับตัวนับฟองออกประมาณสองฟองต่อหนึ่งวิมันจะให้ ให้ตัวสี drop checker ออกประมาณเขียวอ่อนๆนะครับเขียวอ่อนๆไม่ถึงกับ over ไม่ถึงกับเหลืองนะครับแล้วพอผมปรับอันนี้สัญญาณเตือนนะครับที่เคยเจอแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนผมไม่รู้ว่านี่คือสัญญาณเตือนแต่ผมรู้แค่ว่ามันใกล้จะเสียนะครับแล้วผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้นะครับมันก็วันแรกในสัญญาณเตือนผมก็ปรับใช่ไหมครับพอวันต่อมามันก็ คือปรับไว้สองฟองต่อวิวันต่อมามันก็ปรูดขึ้น แรงผมก็มาปรับปรับแรงแล้วก็ผมซื้อตัววาล์วที่เป็นตัว S เอส เอ็ม ซี วาล์วหรือเปล่าที่เป็นตัวพลาสติกไม่ได้ซื้อตัวนี้มีน้องท่านหนึ่งให้มานะครับ ก็เตรียมที่จะมาเปลี่ยนแล้วแต่ผมไม่ว่างเปลี่ยนสักทีนะครับจนวันที่เกิดเหตุการณ์สูญเสียนะมันเป็นคนละวันกับที่สัญญาณเตือนนะครับที่หลายๆท่านดูในคลิปอาจจะมองว่าเอ้มันเตือนปลาฮุบขึ้นเอาอากาศแล้วผิวน้ำแล้วทำไมไม่รีบอัดออกช่วยทำไมมัวแต่ถ่ายคลิปจนมันตายคือตอนที่วันที่มันเกิดการสูญเสียนั้นคือคนละวันกันครับในวันที่เกิดการสูญเสียคือครั้งที่สามเนี่ยสัญญาณเตือนหนึ่งสัญญาณเตือนสองผมอันนี้อันนี้เป็นข้อ ผิดพลาดของผมเองที่ผมไม่รีบชะล่าใจที่ไม่รีบเปลี่ยนวาล์วแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เสียจนกัก ซี โอ ทู ไม่อยู่แล้ว ซี โอ ทู ระเบิดปุ้มเข้าไปจนแบบ drop เหลืองอ๋อยขนาดนั้นนะครับแล้ววันที่เกิดการสูญเสียเนี่ยก็คือผม ตอนเหตุการณ์ที่เกิดการสูญเสียคือปลาตายทุกทุกสิ่งอย่างตายเนี่ยผมยังไม่ตื่นนะครับผมนอนอยู่นะครับโดยปกติผมจะทำงานดึกแล้วก็ผมจะตื่นประมาณเกือบเกือบเที่ยงซึ่งตัวไฟเนี่ยผมจะตั้งให้มันเปิดตอนเที่ยงไม่ใช่ตอนบ่ายหนึ่งบ่ายโมงนะครับแต่ช่วงนั้นน่ะผมตั้งให้ solenoid เนี่ยคือผมจะใช้สอง timer ตอนนั้นผมจะตั้งให้ solenoid เปิด ซี โอ ทู เข้าตู้ก่อนสองชั่วโมงก่อนไฟติดนะครับเพื่อที่ว่าผมคิดว่าอ่าอย่างน้อยให้มันมี ซี โอ ทู ละลายอยู่ในน้ำพอไฟติดปุ๊บก็สามารถที่จะเริ่มทำงานกระบวนการระบบสังเคราะห์แสงต้นไม้ได้เลยอะไรประมาณนี้ที่ผมคิดไว้นะครับแล้วพอวันที่สูญเสียน่ะผมตื่นแล้วผมเปิดห้องเข้ามาคือผมเปิดเข้ามาปุ๊บคือมันตายมันตายแล้วครับมันสูญเสียไปแล้วไม่ใช่ว่าผมไม่ช่วยนะครับมันตายไปแล้วนะครับนั่นแหละพอ อ่ากลับเข้ามา ไม่ใช่เปิดเข้ามาในห้องนะครับคือมันสูญเสียไปแล้วและตอนนี้ณตอนนั้นก็คือคือถามว่าผมเศร้าไหมผมก็เศร้านั่นแหละครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าถามระหว่างปลากับต้นไม้ส่วนตัวผมเป็นคนชอบปลามากกว่านะครับชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงสิ่งมีชีวิตใต้น้ำมากกว่าต้นไม้เนี่ยจริงๆผมผมต้องการแค่ให้มันเป็นตู้ที่ดูธรรมชาติเฉยๆนะครับแล้วแล้วพอได้เลี้ยงทำตู้ไม้น้ำไปมามันก็มีอะไรให้น่าค้นหาผมก็เลยทำคอนเทนต์ชาวร็อคบอกไม้น้ำต่อแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆถ้าถามว่าต้นไม้กับปลาแบบพวกไม้ต้นไม้บกไม้ฟอกอากาศอะไรในบ้านผมไม่มีเลยนะครับไม่มีไม้บกเลยผมผมชอบปลาชอบอะไรที่มันเป็นตู้น้ำในน้ำมากกว่านะครับนั่นแหละแล้วซึ่งในบ้านผมผมก็มีปลาเลี้ยงกุ้งช่องผมก็เริ่มมาจากชาวร็อคบอกเรื่องกุ้งใช่ไหมครับปัจจุบันผมก็เลี้ยงกุ้งอยู่นะครับมีปลาฝูงอยู่ตู้ไบโอโทปตู้ลำธารอีกใบหนึ่งหกสิบนิ้วข้างนอกก็มีตู้หกสิบนิ้วก่อนหน้านี้เลี้ยงปลามังกรแต่ปลามังกรป่วยผมไม่รู้จะช่วยยังไงผมก็เลยเอาเขาปล่อยบ่อหลังบ้านนะครับตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะคลิปเข้าไปให้ดูด้วยนะครับก็ยังเลี้ยงอยู่ปัจจุบันปลามังกรไซส์น่าจะแขนละนะครับแล้วก็ มีอ่างหางนกยูงอีก เจ็ดแปด อ่างนะครับคือผมจะคือ แล้วก็ขอตอบประเด็นคำถามนะครับผมไม่มีทางที่จะมาฆ่าปลาตัวเองเพื่อทำคอนเทนต์นะครับผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ช่วงชาวร็อคบอกไม้น้ำเนี่ยนะครับเป็นคอนเทนต์ที่แทบจะไม่สร้างรายได้ให้ผมในช่องเลยนะครับในช่องผมจะมี ชาวร็อคบอกบอกเรื่องกุ้งชาวร็อคบอกไม้น้ำ Vlog ชาวร็อคบอกสิบอันนี้คือสี่คอนเทนต์หลักซึ่งคอนเทนต์ที่สร้างรายได้แล้วก็กลุ่มคนดูเยอะเนี่ยก็คือชาวร็อคบอกสิบนะครับจะเป็นแนวสารคดีสิบอันดับอะไรพวกนี้นะครับแต่ชาวร็อคบอกไม้น้ำสาเหตุที่ผมยังทำทั้งที่หนึ่งเปลืองด้วยใช้ตังค์เยอะในการทำเพราะเพราะมันต้องซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับมาแชร์มานู่นนี่นั่นเพราะบางทีก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาให้อะไรเงี้ยนะครับ ก็มันก็ใช้ตังค์เยอะนะครับแล้วต้นไม้บางอย่างก็แพงก็อะไรเงี้ยครับก็แต่คือสาเหตุที่ผมทำยังคงทำเพราะว่าผมชอบอะคือมันเป็นเหมือนงานอดิเรกแล้วผมก็อยากแชร์ในสิ่งที่ ผมเจอแทบจะทุกอย่าง ลงไปให้ได้ชมนะครับซึ่งคอนเทนต์จริงๆคอนเทนต์โอ้ผมมีเต็มหัวเลยเกี่ยวกับเรื่องไม้น้ำผมถ่ายทำไว้น่าจะเกือบเกือบเกือบยี่สิบคลิปอะแต่ผมไม่ว่างตัดต่อนะครับจริงมันมีคอนเทนต์เยอะมากผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำคอนเทนต์สังหารปลาเพื่อแล้วยอดดูมันไม่ได้เยอะนะครับผมบอกเลยนะครับแต่ผมต้องการสาเหตุที่ผมลงคลิปไปก็คือผมต้องการแชร์เป็นประสบการณ์ว่า เนี่ยวาล์วปรับอันนี้คืออาการวาล์วปรับละเอียดเสียนะนะครับถ้ามีแบบเริ่มส่งสัญญาณว่าวาล์วปรับละเอียดเริ่มแบบปรับไม่อยู่แล้วให้รีบเปลี่ยนทันทีอย่าชะล่าใจแบบผมผมต้องการแค่นั้นจริงๆไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยนะครับมีแค่นั้นจริงๆต้องการแชร์ไปแต่แต่ณตอนนี้ผมตัดสินใจลบคลิปนั้นทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่า เออโอเคแหละผมก็คือผมทำคอนเทนต์ผมก็ต้องฟังเสียงจากคอมเมนต์ติชมคือคือก็ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำติชมมันก็เป็นการเขาเรียกว่าติเพื่อก่อนะครับอันนี้ผมก็น้อมรับความผิดจริงๆนะครับผมก็ลบตัดใจลบทิ้งไปแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็มาอยากมาจะชี้แจงอธิบายนะครับว่าว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องทำคอนเทนต์ที่จะต้องมาสังหารปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมันเป็นเหตุการณ์ที่คือมันพอมันสูญเสียไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้พอตายไปแล้วนอกมันทำอะไรไม่ได้นะตอนนั้นนอกจากผมต้องดูดทิ้งผมไม่มีทางที่จะฟื้นชีวิตกลับมาได้ แล้วผมก็เลยคิดว่าในเมื่อผมจะต้องดูดทิ้งผมก็อย่างน้อยถ่ายเป็นคลิปลงมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับคิดแค่นั้นจริงๆนะครับไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยนะครับแล้วปลาชุดนั้นที่ผมเพิ่งซื้อมาลงนะฮะ ผมเพิ่งไปซื้อมาประมาณสัปดาห์ น่าจะสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ แล้วเราไม่ได้ไปซื้อที่สวนซื้อที่ร้านปลาแถวบ้านนะครับไปทยอยซื้อมาทีละยี่สิบตัวนะครับมีมองฮอกเซีย ซิล ซิล ผมไม่รู้ชื่อมันอะไร silver อะไรอะที่เป็นเป็นหางกรรไกรสีดำๆนะครับแล้วก็นีออนดำ อะไรพวกเนี้ยนะครับซื้อมาอย่างละยี่สิบตัวยี่สิบตัวมันก็เป็นหลักร้อยอยู่ในอยู่ในตู้เหมือนกันผมซื้อก็เป็นหลักพันบาทหลักเป็นพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับแล้วบางปลาบางตัวอย่างกุ้งกุ้งกล้วยหอมกุ้งอะไรพวกมันอยู่มันอยู่กับผมมาตั้งแต่ผมตั้งตู้ใบแรกอะครับ คือทำไมผมจะต้องมาฆ่ามันเพื่อเอาคอนเทนต์ที่ ที่คนดูไม่ได้ว่าจะเยอะแล้วก็ไม่สร้างรายได้ให้ผมในช่องเลยมัน คือนั่นแหละฮะอันนี้ผมพยายามอธิบายนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนอกจาก นอกจาก การแชร์ประสบการณ์ ความผิดพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อให้เป็นวิธีอ่าไม่ใช่วิทยาเป็นอุทาหรณ์เป็นคลิปเป็นแบบว่าอย่าให้คืออย่าให้มันเกิดแบบผมอะไรประมาณนั้นนะครับมีมีเจตนาแค่นั้นจริงๆนะครับแต่สุดท้ายก็โอเคผมลบไปละนะครับอันนี้ก็อาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะครับพอดีเป็นการพูดสดๆไม่ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะครับพูดออกมาจากความรู้สึกเพื่ออยากอธิบายให้ท่านผู้ชม ที่โอเคอาจจะมองว่าว่าผม ฆ่าปลาตัวเองเพื่อทำคอนเทนต์อะไรนะครับได้ได้เข้าใจในเจตนาของผมนะครับส่วน ช่วงชาวร็อคบอกไม้น้ำผมก็จะยังคงทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับแต่ก็จะระวังให้มากขึ้นนะครับก็ในการนำเสนอรวมไปถึงอะไรที่ดูไม่เหมาะสมก็อาจจะไม่นำเสนอออกไปนะครับ <laughs> บางทีคือคือคอนเซปต์ผมในการทำช่องชาวร็อคบอกไม้น้ำคือความ real ผมผมใช้ความ real เป็นคอนเซปต์ความ real ก็คือไม่ว่าผมจะเจออะไรผมก็จะถ่ายลงหมดประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวผมจะถ่ายลงให้ดูหมดตู้แตกการรายการ กระเป๋อแก้วแตก หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแต่แต่มันก็เป็นประสบการณ์ไปเรื่อยๆเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นประสบการณ์ไปพร้อมกับผมนะครับว่าแบบ คือ จริงๆผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องคนเรามันก็ต้องก่อนที่จะประสบความสำเร็จมันก็ต้องเจอความล้มเหลวมาก่อนนะครับแต่แค่ว่าบางทีเราไม่ได้แชร์ในสิ่งที่เป็นความล้มเหลวของเราออกมาแค่นั้นเองแต่ว่าผมตั้งใจที่จะแชร์ทุกอย่างนะครับออกมานะครับนั่นแหละเป็นความเรียวนี่แต่ว่าบางทีผมเรียวไปหน่อยนะครับเรียวไปมันก็เลยโอเคอาจจะไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนะครับก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยแหละที่ผมลบคลิปทิ้งไปแล้วนะครับก็ผมก็ มีการใช้ระบบก็คือเปิดออกตอนกลางคืนนะครับสลับกันกับไฟกับ ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู ไฟตัดกลางวันนะครับพอไฟ ซี โอ ทู ทำงานตอนนี้ผมไม่เปิด ซี โอ ทู เข้าตู้ก่อนก่อนไฟละผมเปิดพร้อมไฟนะครับไฟติดปุ๊บ ซี โอ ทู ปล่อย solenoid เข้าปุ๊บ ซี โอ solenoid ปล่อย ซี โอ ทู เข้าตู้ปุ๊บนะครับตัวออกซิเจนก็จะตัดปุ๊บอ่านะครับพอไฟตัด ซี โอ ทู ตัดออกซิเจนก็จะทำงานเนี่ยครับผมติดระบบออกไว้ด้านหลังก็คือเป็นการ save ในอีกระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเกิดการสูญเสียนะครับส่วนวาล์วตัวนี้ผมเปลี่ยนยกเซตอะไรใหม่หมดเลยนะครับเป็นเป็นหัว regulator อะไรใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปให้ลงให้ได้ได้ชมกันนะครับเป็นหัว regulator สามทางระบบนับฟองสามทางแบบในตัวเดียว all in one นะครับมี solenoid มีอะไร all in one ในตัวเองนะครับก็ อาจอาจจะไม่ได้ถ่ายไปให้ดูพอดีผมตั้งกล้องผมถ่ายอยู่คนเดียวเป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นขอเป็นการชี้แจงละกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ขอก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาจริงๆครับต้องขอโทษด้วยครับที่ ทำให้เกิดคลิปที่ไม่เหมาะสมนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวร็อคบอกไม้น้ำ